Hollywood Game Night Thailand
เรามาปาร์ตี้กันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้เกมเกมนี้ต้องวัดแล้วว่าใครเสียงดีกว่ากันนะครับอยู่ด้าน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ขโมย
ไม่ใช่ ปกติปกติมีเลขาอยู่ เลขาชื่อเอมม่าเอมม่าเนี่ยติดธุระไม่มาก็เลยส่งน้องสาวเอมม่าชื่อเจสสิก้า ชื่อเจสสิก้าจริงๆเนี่ยมาจากซัวเถาชื่อชิงชิงแต่ว่าตอนนี้พออยู่เมืองไทยชื่อเจสสิก้าเจสสิก้าเธอทำอะไรอยู่
กำลังปัดฝาเช็ดถูอยู่ค่ะพ่อ
ไอ้ดีมากต้องทำให้สะอาดนะเพราะว่าเพื่อนๆพี่มาปาร์ตี้นะ
ได้เลยค่ะ
นี่เจสสิก้ามาทำงานกับพี่นานอย่างเนี่ย
เพิ่งมาได้วันเดียว
เพิ่งมาได้วันเดียวเอง
แต่จะทำให้เต็มที่ค่ะสุดความ
ยังไม่ผ่านโปรนะ
ใช่
อยากผ่านโปรไหม ไปไปเก็บกวาดข้างหลังขอบคุณมาก พวกคุณจะต้องแข่งกันร้องเพลงพวกคุณเสียงดีอยู่แล้วแต่ไม่อ่ะมันเพี้ยนเพราะนี่คือเพลงเพราะไม้เพี้ยน เดี๋ยวทีมของคุณรอมจะได้เล่นก่อนส่งตัวแทนมาใครตอบชื่อเพลงถูกเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาคว้าไม้อันนี้
แล้วก็ร้องกันได้เลยเฮ้ยเจ๋งมาก เฮ้ยอย่างเงี้ยตลกตายในรายการเราอะ เฮ้ยเด็กๆต้องชอบดูรายการฮอลลีวูดเกมไนท์พร้อมไหมอะพวกเรา
เฮ้ย auto-tune
ใครจะเป็นตัวแทนของทีมคุณขึ้นมาร้องเพลงคนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพลงฝรั่งไหมมีเพลงฝรั่งไหม
มีท้ายๆประมาณเพลงที่สิบเก้า
กว่าจะถึง
และมันไม่ใช่ฝรั่งร้องด้วย Too much so much very much เพลงฝรั่งเอออันนี้ไอคนแรกครับที่ร้องเพลงคุณลูกเกดเลือกเลย
รอเพลงที่สิบเก้า
นี่นักร้อง
นักโอ้ใช่
นี่เลยแชมป์เดอะสตาร์แชมป์เดอะสตาร์ของเรา โอเอฟตาเอเอ ตา เอเอ
ให้ก่อนแต่จริงๆเราก็มีหัวหน้าทีมเราก็เป็นนักร้อง
คนนี้ อันนี้อาจอาจจะเป็นอาวุธลับก็ได้คุณจะเอายังไงให้ให้เขาขึ้นก่อนไหม
ให้เขาขึ้นก่อน
เอาเลยมาคุณน้องมา มันจะมีเนื้อเพลงอยู่ตรงนี้นะครับก่อนเข้าท่อนฮุกร้องให้เร็วแล้วก็ไปที่ท่อนฮุกให้ได้ผมจะมีชื่อเพลงอยู่ตรงนี้ใครตอบถูกก็ข้อขึ้นมาห้ามพูดชื่อเพลงนะครับพร้อมแล้ว เริ่มครับ
หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
ใจสั่งมา
ใจสั่งมาแขมา
เจ้าคนกรุงคอยเสียนเจ้าหล่ออายายะอายายะ ถ้าพี่หล่อเจ้าคนกรุงคอยเสียนหล่ออาถ้าพี่หล่อขอให้พี่ตายไงสาบานฟ้าปากตาไอ้วายวันลาย
แฟนจ๋าแฟนจ๋าแฟนจ๋า
เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี้มอบให้ป้าป๋าหนูไม่ดื้อและก็ไม่งองแงนะคะแต่มาบางเรื่องมันมีเรื่องวุ่น
ฟ้ารักพ่อ
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้วรักรักมาแต่ล้นใจเธอทำไมยังเธอไม่เคยแลไม่เคยมอง
ดึงเดินดึงเดินมา
ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ
สองใจ
สองใจโอ้โหเก่งมากเก่งมาก
ไม่เพี้ยนนะเขาร้องเพราะเลย
ขนาดไม่เพี้ยนอ่ะ
สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มแต่แรกแต่แต่มันบอกคนนี้จะได้แฟนแล้วมีต้องทำยังไงอะ
เมลอน คนเก่งเลยอ่ะ
ฟังอ่ะอยากฟังให้จบ
ชอบบังคับให้เอาอย่างคนนั้นบอกว่าฉันไม่ perfect เท่าไหร่บุคลิกจะเป็น
โอ้โห ถูกต้องมามา
ใครใครก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจเห็นใครใครก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายคนไม่เอาบ่อยๆกัน
ฮะคุณแล้วคุณเท่านั้นถูกต้องมา
อย่าหอบดิอย่าหอบ
พยายามจนหมดปัญญาได้เวลาก้มหน้ารับกรรม ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกันบอกอะไรกับฉันมากมาย
มีคำว่าเชือกมีคำว่าเชือกเชือกอะไรเชือกวิเศษเชือกวิเศษ
เล่นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
คู่กัน
คู่กันคู่กันมามามา
แต่ก็จะสิเห็นจังใดจะเสนอว่าอายได้สักทีเพื่อใดเพื่อนั้นหัวใจว่าเขาหา
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ขอกลับไปที่เมลอนอยากฟัง
อยากฟังขอเมลอนหน่อย
ขอเมลอนหน่อยเมลอนเมลอนร้องให้ฟังหน่อยเฮ้ยตะกี้เขาร้องเขาร้องเมลอน work มาก
เอาเวอร์ชันเมื่อกี้
เอาเมลอนเมลอนมา
สักเพไปแล้วมันก็แต่แต่แต่มันบอกแค่นี้จะได้แฟนมันจะทำยังไงอะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนสุดขาสุดขาเมลอนอีเมลอนเมลอนสามคนกี่คนกำลังไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นยังไงนี่มันเป็นตัวแล้วเมลอนอีเมลอนเมลอนเมลอนอีเมลอนเมลอนสุดขาสุดขาเมลอนอีเมลอนเมลอน
ไม่ร้องได้ไงวะ หายใจได้ไง
ตาไหล
หายใจตรงไหนอ่ะอ่ะเขาได้ไปสิบเพลงนะคูณสองเท่ากับยี่สิบบวกเก่าอีกสามสิบห้าตอนนี้เขานำไปก่อนห้าสิบห้าคะแนน
เดี๋ยวใกล้ถึงเพลงที่สิบเก้ายัง
ยังไม่ถึงเลย ได้ได้สิบเพลง
บอกนะ
โอเคเดี๋ยวถึงสิบเก้าแล้วจะชวนมาร้องเพลง
ไม่ได้หรือไม่ค่อยร้อง
ใครคนแรกครับใครคนแรก
หนูก็ได้ค่ะ
น้องซี
ซีนปา
ไว้ใสมีพลัง
ใครรู้และตอบชื่อเพลงถูกมาแทนเขานะทำให้เร็วทำให้เร็วพร้อมไหม เตรียมตัว เริ่ม
ผัดไทยสักจานเบิกบานหัวใจปั๊มหม้อไฟต้องกินให้ได้ต้องคราวนี้เป็นพะโล้ชิ้นโตเนื้อแน่นอย่างดีข้าวจานละจีไปเจ็บที่ใจไล่แต่กินเศร้า
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
เพียงแค่มองในตาก็รู้ว่าเราชอบกันแต่เราสองคนต้องเก็บมันไว้ ความเป็นจริงก็รู้กันในหัวใจเรายังเป็นนายแค่เพียงเพื่อนกันใช่ไหม
ทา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 
แม้ใจเราจริงจังเท่าไหร่ ไม่มีใครเต็มใจให้รักกันคงยังไม่ถึงเวลาของเรา อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา ให้มันหมุนช้าๆแล้วเพลงเพลงกัน อดทนเก็บความในใจ และเรียนรู้กันและกัน
พรุ่งนี้ไม่สาย
เรามีความตั้งใจ ให้เรามีความ
พรุ่งนี้ไม่สายพรุ่งนี้ไม่สาย
นี้ไม่สายที่จะรักกัน มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอลืมได้ไหม
ไหลชิดไหล
เรื่องราววันนั้นที่มันทำร้ายปล่อยฉันได้ไหมได้ไหม
พิง
อาดีเคนเข้ามาเป็นคนขับแท็กซี่จากร้อยเอ็ดเฮ็ดนาใดเอาไปใช้แต่นี่ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่หลายลาบหลายทีเป็นจังได
กรุงเทพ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 
ไม่ไม่
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันคนบ้านเดียวกัน มามามาต่อ
ดูได้เพียงแค่ตาแต่มืออย่าต้องป้องปิดความอยากอยากสัมผัสจับจองทดลองครอบครองรถยนต์คันโตเช็คเครื่องยนต์ช่วงบนช่วงกลางช่วงล่างวางสองเจโบมอเตอร์โชว์
เต้
ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาวว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดี
เพลงเดิมมาเพลงเดิม
เสียงร้องก็ดังปิดมันบางใสชอบร้องวุ่นวาย
มาเล่นมาเล่น
มาแรงมาแรงมาแรง
เอ๊ะเอ๊ะมองอะไรนะเอ๊ะเอ๊ะ
มองอะไร
ก็ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้
ก็มวยนี่คะ
กมวย
ชื่อเพลงไม่ออก
ผู้ชายคนนั้นที่ฉันแอบหลงรักอยากได้ยินเสียงอยากเจอหน้าเขาอยากเข้าไปทักทายอยากบอกความในให้รู้ทุกสิ่งแต่เราเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายไปไปไป
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องผ่านมาพบมาเจอวันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจน้อใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจว่ามีแค่ฉันและมีแค่เธอ
วันทูที่โฟร์ไฟว์ love you
โอเควันที่วันไป love you
เธอไม่รักฉันเลย
หมดเวลา โอเค
เก่งมาก
เฮ้ยคุณได้สิบเขาก็ได้ สิบ สูสีมากคะแนนตามอยู่แค่ห้าสิบสามต่อห้าสิบห้าเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นต่อไปครับมาดูกันครับว่าพวกเขาจะจัดท่าให้เพื่อนเขาได้เก่งขนาดไหนกับเกมนี้ครับเดี๋ยวกลับมาดูจัดให้ท่า
เกมนี้นะคะพลิกกลับมานำสามสิบห้าต่อสามสิบสามเกมหน้านะคะจัดให้ท่าเข้าทางทีมเราเลยค่ะมีซูเปอร์โมเดลอย่างพี่ลูกเกดนะคะทางเขาแน่นอนยังไงทีมเราได้เปรียบแน่นอนค่ะ
คนสวนคนทำความสะอาดคนฉีดน้ำสระว่ายน้ำดับเพลิงตู้ดับเพลิง
ถังดับเพลิงได้ไป
แขกเก่งมากเลยว่ะ